เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับเลยอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับเพื่อดันคลิปวิดีโอเนี่ยครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับอ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนี่ครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ ที่มีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับ เอาวันนี้นะครับเราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดหัวใจนั่นเองนะครับก็เลื่อนมานะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มหัวใจเลยนะครับ เรามาดูที่บริการกันต่อนะครับอันในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับจะมีความเร็วแล้วก็ราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับอ่ะตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกเลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปวิดีโอโดยการกดที่แชร์ตรงนี้แล้วกด Copy ลิงก์นะครับ อ่ะแล้วกลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้อยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะพอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาจะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมก็อ่ะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะเราพบด้วยคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อันในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์เนี่ยก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับหรือยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางเลยนะครับ ช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับ แล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่ สอง จะเป็นช่องทางอัมปาวเลตนะครับ อ่ะช่องทางที่ สาม จะเป็นช่องทางชิวเพย์เนี่ยก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่ สี่ จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ ในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง สอง สกุลเงินนะครับ จะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ อ่ะและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์มีอยู่ที่ เก้าสิบแปด ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง สองร้อยแปดสิบหก ไลค์กันแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีขึ้นเกินมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมมาเราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แยกตาค่าแนะนำกันด้วยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ลากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อ่ะก็ให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยก็คนมีเลือกติดต่อมีสองช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมีกันได้นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ